ก็มันจะมีโจทย์หนึ่งนะครับใน Blender ที่คิดว่าคนที่ทำ Rendering Interior เนี่ยน่าจะเจอบ่อยๆ ก็คือการที่ว่า เวลาเรา เซตกล้องนะครับ แล้วเราไปชนกับกำแพงลักษณะนี้นะฮะ และซึ่ง ถ้าเป็น Space ที่เล็กมากๆเนี่ย การที่จะใช้ Camera Clip เนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work นะครับ คือมันจะไปตัด ภาพ ทีนี้ เราจะต้องทำยังไงนะฮะ คือในลักษณะนี้เนี่ย เราต้องการที่จะซ่อน wall set ลักษณะนี้นะฮะ เพื่อที่จะ render แต่ว่าถ้าเราซ่อนลักษณะนี้เนี่ย เวลาเรา render เนี่ย มันจะทำให้ งานของเราเนี่ยมันแสงเข้าเยอะนะครับ อย่างเช่นลักษณะนี้นะฮะ คืออย่างเงี้ย คือเราต้องการที่จะ render ภาพ แต่ว่าไม่ต้องการให้แสงมันเข้าตรงข้างหน้า เพราะว่าพอเราเปิดช่องเปิดปุ๊บ ไอความพลังงานของแสงนี่มันจะเข้ามาทั้งหมดเนาะ ถ้าเราเปิดตรงนี้มันก็จะบังนะครับ วิธีการนะครับ คือ ตรงนี้เนี่ยใน Cycle เนี่ยมันจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าเราเซต collection ให้เป็นคล้ายๆ layer เนี่ยมันจะง่ายให้เราไปที่ตรงนี้ กด ตรงนี้ indirect only นะครับ แล้วให้เรากดตรงนี้ จะเห็นว่า วิธีการนี้พอกด indirect only เนี่ย ภาพของเราจะดูเป็นธรรมชาตินะครับ และถ้าเรา ปิดอย่างนี้นะ เห็นไหมคือถ้าปิดอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ ต้องเปิด แล้วก็ถ้าติ๊กตรงนี้ออกก็คือจะเป็นเหมือนกับ object ที่เป็น ตัว ผนังนี่จะถูกบังนะครับ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาใน EEVEE นะฮะใน Cycle นะฮะ ซึ่ง ในลักษณะนี้เนี่ย ใน EEVEE ในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน EEVEE เวอร์ชันที่ มี Ray Tracing แล้วเนี่ยจะเริ่มทำได้แล้วนะครับ ผมใช้เวอร์ชัน 4.5 เอามาสอนเพื่อนๆ ทีนี้ ถ้าเราเข้ามาใน EEVEE นะฮะ ก็คือกดตัวนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าพอเราเข้ามาในโหมด EEVEE เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะใช้ลักษณะของ indirect ได้แบบนี้นะฮะ คือตัวนี้มันใช้ได้เฉพาะส่วนของ ที่เป็น Cycle เท่านั้นนะครับ ผมมาเจอวิธีการแก้ปัญหาตัวนี้ เมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ ก็คือว่า เราเนี่ย จะเลือกตัวนี้นะครับ wall แล้วกดคลิกขวานะครับ กดคำว่า select object นะฮะเขาก็จะเลือกทั้ง collection หรือว่าคล้ายๆ layer นะฮะ และให้เราไปที่ object ตรงนี้นะ ไปที่ visibility นะครับ เราจะพบว่า เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง visibility โอเค เจอแล้ว เราจะพบตรงนี้นะครับ คือใน EEVEE เนี่ย ในเวอร์ชัน 4.5 มันจะมีคำว่า Camera และ Shadow นะฮะ ให้เรา ติ๊กตรงนี้นะ ติ๊ก Shadow กับ Camera เนาะ และ ให้เราติ๊ก Camera ออกนะฮะ จะเห็นว่าบางส่วนถูกซ่อนไว้แต่ไม่ถูกซ่อนไว้ทั้งหมด ให้เราคลิกขวาอีกทีหนึ่งนะ และ Copy to Selected นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการซ่อนทั้งหมด โอเค ตรงนี้ก็คือ อันนี้อาจจะเยอะไปหน่อย แบบนี้ อันนี้ อ๋อ ยังไม่กด Ray Tracing โอเค ถ้าเราเป็น โอเค ก็ปรับได้เนาะ คืออันเนี้ยถ้าเป็นเวอร์ชันก่อน 4.2 จะทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะฮะทีนี้ถ้าเราอยากจะกลับไป ถ้าเราติ๊กนี้ออกเนี่ย มันก็จะไม่มี cast shadow ของไอตัว object ที่เราเลือกอย่างนี้นะฮะ กดติ๊กปุ๊บ <coughs> คลิกเลือกทั้งหมด จะกลับไปแบบเราคลิกเลือก อันนี้จะไม่ค่อยสะดวกเท่ากับวิธีของ Cycle นะฮะ แล้วก็ติ๊กคำว่า Camera ทีนี้มันไม่ได้ถูกโชว์ทั้งหมดก็ต้องคลิก Camera อีกทีหนึ่ง Copy to Selected นะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูในเวอร์ชัน 4.2 นี่ก็ยังทำได้นะ สมมุติว่าเราติ๊กตรงนี้ออก โอเค ตรงนี้ผมจะเข้าไปสู่ที่โหมด Cycle นี่จะไม่ยากนะ ก็ ติ๊กปุ๊บ ถ้าเข้าไปโหมด Cycle ของเวอร์ชัน 4.2 ก็คลิก แล้วก็ติ๊กตรงนี้ ก็ง่ายๆครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในโหมด EEVEE ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ Cycle ตรงนี้ไม่ต้องเลือกแค่คลิกตรง Collection นี่ก็จบแล้ว แต่ว่าถ้าเป็น EEVEE เนี่ยมันจะไม่ได้ มันจะต้อง คลิกเลือก ตรงนี้ แล้วก็ ไปเลือกที่ Object นะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า Camera คลิก ตรงนี้อีกทีหนึ่งคลิกขวา Copy to Selected ก็จะซ่อนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราเข้ามาในที่ เวอร์ชัน 4.1 นะฮะ เราจะพบว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ เป็น Cycle ถ้าเราเข้ามาที่ EEVEE อันนี้คือเวอร์ชัน 4.1 นะ เราจะพบว่าในเนี้ย visibility ของเขาเนี่ยจะไม่มีคำว่า Ray Tracing นะฮะถ้าเทียบดูนะ อันนี้คือ visibility นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม visibility เหมือนกัน แต่ตรงนี้จะมีคำว่า ray visibility ก็คือมันมีตัว option นี้เพิ่มขึ้นมา มันทำให้เราสามารถที่จะ ซ่อนแล้วก็ยัง cast shadow ได้อยู่ แต่ว่าในเวอร์ชัน 4.1 เนี่ยทำไม่ได้เลยนะฮะ ทำได้ก็แต่ Cycle ที่เป็น ลักษณะแบบนี้นะฮะ กดปึ้งอะไรเงี้ย ก็คือเวอร์ชั่นที่ยังไม่ถึง 4.2 นี้จะทำไม่ได้นะฮะ ก็เป็นทิปที่อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะ ว่า มันเอามาประยุกต์กับ EEVEE ก็ได้นะ ก็เป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งค้นพบไม่นานนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของผมนะครับ